สบายดีป่าลุงมื้อนี้มาพบกับน้องน้ำขิงอีกแล้ว มื้อนี้น้องน้ำขิงออกมานา อีพ่อกำลังตัดเขาอยู่พูน พูน เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่ง อีพ่อเลย ไปกันแม่ใบกับพ่อใหญ่เกี่ยวเขาอยู่ เอเตอร์อยู่พูนเขาก็หลายหลายพี่น้อง <laughs> ไปกันเลยพี่น้อง ปูนอีพ่ออยู่ เอ้า ไป ไป พ้นดำ ไปกัน พ่อใหญ่ก็ไม่ไว้เกี่ยวเขาอยู่ ปูน พ่ออยู่พุ อย่าไปทางใดดี อย่าไปทางนี้พี่น้อง อึ๊บเออ ไปกัน หัว ไปพี่น้อง นี่ก็คือเขา โอ้ยพ่อ เอ้ย ก็มีแต่น้ำอยู่ได้ตัวนี้กะ อี เอ เอเจ็ด อี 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 โอ้ยหมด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 โอ้ยพี่ละ หมดเด้อพี่ละ พูดอีพออยู่ ไป ไป โอ้ย หมดอีกแล้วพี่น้อง หมดเอ้ย โอ้ย ขาไปดีเลยพี่น้อง บ่เป็นตะทือแล้วพี่น้องอุ้ย หมดก็หมดหลายอ่ะ หมดอยู่หน้า อุ๊ยอุ๊ย นี่ ไปกัน พูดอีพออยู่พูด ก็ไปพี่น้อง พอตัดหญ้าอยู่ อึบ พี่น้องย่างค่อยๆเด้อพี่น้อง โอ้ย อืมอีพอ อีพออีพอเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอีพอ เขาเห็ดพูน เขา เที่ยวทางไปหาสัตว์ ไปกัน พอเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอยู่ค่ะ นี่ก็คือเขา ไปอีกค่ะจ้า เรื่องเลย ไปโหกันเลยพี่น้อง อืม เราก็เรื่องเขาเขาเขาเสียง ไปทายเอาในใบก็ขยายกันสิ เรื่องเลย อืม ยังเลย อุ้ยจะไปเดียวพี่น้อง ทางได้กับคือ พี่น้องไปกัน พูนยังไงก็อึด
บ่ฮ้อนแดดบ่น้ำขิง
ไปไว้ บ้า ไม่ แบบ อุ้ยจะไปจะได้เลย โลดเอาสิ ไปกัน อย่าไปถ่าย ลงไปทางนี้ ไปกัน ลงไปที่ไหนอึ๊บ นี่เขา เขากองใบอยู่พี่ ไป อึ๊บ ไป กัน พี่น้อง ไป ไป เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ เฮ็ดหยัง พ่อใหญ่กับแม่ใบก็เกี่ยวเขาอยู่ ไปหาพ่อใหญ่ไปไว อึ๊บไป เอ็ดหยังพ่อใหญ่
เขามัดเขา เขาหน้าแซง
สบายดีนะตี้
สบายดีโอ้น้องน้ำขิงมายังเลยฮะ
มาถ่ายคลิป
โอ้จะมาถ่ายรอบแรก
<laughs>
ฮะ
ถ่ายรอบ ถ่ายรอบแดกนี่แหละ
อืมถ่ายรอบแรกเลย
เอาเกิบก่อน อึ๊บ
เนี่ยน้องน้ำขิงเกือบรุดสับ บ่าวไทยหรือบ่าวลาวเนี่ย
นักกล่องได้ดี
หืม
นักกล่อง
ว่า
สบายดีเด้อตี้ แม่ใบ
สบายดี
เฮ็ดยังนี่
มัดเขา
นี่อันนี้ก็คือเขาเนาะ สิพาไปพาเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาซุกดิ
หืม
เนี่ย พาไปเบิ่งเขาซุกกัน
จะก็บอกนั่นสิเราถ่ายคลิปครั้งแรกแต่ว่า ตัดเขามัดเขาเกี่ยวเขามือตะเบียดก็ว่าแล้วติจ้ะ
หมุดหมุดอยู่หน้าจะขึ้นลายแท้
หมดยัง
เอากระมุด กระมุดลำหมุดแดงไพ่อ่ะ
เนี่ยจักแล้วมันหักลายเฮ็ดจะได้สั่ง
โหอยู่มองนี่ก็พี่
อืม มันลายเฮ็ดจะได้
มันมาแต่ป่าผู้จัก
อืม
นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่มันก็คือเขาอยู่พูน
หาน้ำเย็นมากินติน้องน้ำขิงจะได้มาถ่ายไปคลิปกันเลย บ่ต้องเนาะน้ำเย็นมาฝากใช่ไหม
ไปถ่ายไปถ่ายเขาโตมันมัดกันพี่น้อง
น้ำเย็นมาฝากพ่อใหญ่เลยสิ
เออถ่ายถ่ายคลิปแหละผู้แด
โอ้ ตาได้เป็นไงข้อแหง
ถ่ายคลิปล้นได้เลย
หือ
ถ่ายคลิปล้นได้เลย
แต่น้องน้ำขิงถ่ายคลิปแบบนี้พ่อใหญ่ข้อแหงได้
ไปกัน เบิ่งเขาตัวมัดกัน เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเออ ไปกัน อ่ะ โอ้ย ไปกัน เขากะ ไอ้ คุณอีเตย อีเตย อีเตยเอาเขา ไปทางใด นี่ พี่นะไปกัน นี่เขากองใบอยู่นี่ เขา นี่ นี่ก็คือเขาเนาะ ไปถ่ายน้องกันล่ะ ไป ไปกัน
จบคลิปแล้วบ่ปิดคลิปเลย
ยัง เป็นหยัง เป็นหยัง
สบายดีป่าลุงนะ บ๊ายบาย เอ้ย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายไว้
น้องสอ
เออยาวละคลิปอีดาแม่เบิ่งสิบนาทีละ
ฮะ
ปิดคลิปบัดนี้ ไปยังมาไปอีดามาแต่ไส
มาแต่ หาพ่อ
อ่ะ อ่ะปิดคลิปดิ
ฮะ
ปิดคลิปยาวแล้วคลิปเจ้า
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำขิงแน่เด้อบ๊ายบาย